สวัสดีครับวันนี้นะครับมา คุยกันโหนะครับผมในหัวข้อที่ว่าเจาะลึกแบรนด์ยางนะครับว่าแบรนด์ยางแต่ละแบรนด์เนี่ยอยู่บน segment ไหนกันบ้างต้องขอบอก บริษัทหรือท่านผู้ฟังหรือคนทุกท่านไว้เลยนะครับว่าคลิปนี้นะครับเป็นข้อมูลส่วนตัวของผมจากประสบการณ์การขายนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับการขายหรือเป็นการ discredit หรือการเป็นการอวยบริษัทไหนบริษัทหนึ่งนะครับผมต้องขอบอกเลยก็เริ่มกันเลยแล้วกันนะครับแต่ก็ในคลิปนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าต่อให้เป็นแบรนด์ top หรือแบรนด์ไม่ top หรือแบรนด์อะไรก็แล้วแต่แต่ละตัวแต่ละบริษัทเนี่ยนะครับเขาจะมีแบรนด์หรือว่าตัว segment ตัวถูกกลางแพงและ top โคตรๆและบางก็มีบางแบรนด์ที่แม่งผลิตตัวต่ำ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 ลงมาเรื่อยๆก็มีหมายความว่าวันนี้ยาง tier หนึ่งที่ Bridgestone Michelin มันก็ผลิตยางตัวที่ถูกมาลุยกับตลาดข้างล่างเหมือนกันนะครับทีนี้ผมพูดถึงตลาด tier หนึ่งก่อน ผมบอกก่อนนะครับ ผมจะแบ่งยางออกเป็นทั้งหมด4 tier จริงๆอ่ะคนไทยจะนึกกันว่ายางจะมี3 tier แต่ปัจจุบันเนี่ยผมพูดถึงอี tier 4ขึ้นมานิดนึง tier 4เนี่ยผมถือว่ายางแม่งแบบชื่อก็ไม่รู้จักเลยนะครับแล้วก็แบบ ผมว่ามันเป็นแบรนด์จีนจ๋าๆไปเลยนะครับก็เอาไว้ตรงนี้แล้วกันคราวนี้มาพูดถึงแบรนด์ยางบ้างนะครับ แบรนด์ยางเนี่ยนะครับผมจะแบ่ง segment ที่ 1 ก่อนยาง segment 1เนี่ยนะครับเป็นแบรนด์ที่เป็นยางที่ top ในประเทศไทยที่คนใช้กันแน่นอน segment 1คือ Bridgestone นะครับ Bridgestone เนี่ยก็ต้องบอกก่อนเลยว่ามีผลิตยางออกมาเยอะแบบโคตรจะเยอะนะครับ Ecopia มี Ecopia มี Turanza มี Potenza นะครับมี Adrenaline นะครับมีหลายตัวนะครับตัวที่2เนี่ยนะครับแบรนด์ tier 1แบรนด์ที่2สำหรับผมก็คือแบรนด์ที่มีชื่อว่ามิชลินคือถ้ามึงนึกถึง Bridgestone คู่ Bridgestone ก็คือมิชลินนะครับผมฉะนั้นมิชลินเนี่ยแม่งออกแบบยางมาไม่ได้เยอะเหมือน Bridgestone นะครับแต่ว่ามิชลินเนี่ยมันจะเน้น คุณภาพยางที่เยอะนะครับเพราะว่ามันเนี่ยจะผลิตละน้อยน้อยตลาดเช่นตัวเงียบเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะมีแค่ XM1 XM2 แล้วก็ Primacy 4 แล้วถ้าเป็นตัวสปอร์ตเนี่ยแม่งก็มีเลย Pilot Sport 4 Pilot Sport 3 Pilot Sport 4S แค่นี้นะครับฉะนั้น segment ยางมันจะน้อยมันไม่เหมือนแบบ Bridgestone แม่ง Ecopia มันมา Turanza แม่งแบ่งออกไปอีกนะครับอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรอบคือวันนี้ผมจะพูดกัดกราดไว้ก่อนเดี๋ยวรอบหน้าจะมาเจาะลึกทีละแบรนด์ให้นะครับ segment ตัวที่3นะครับแบรนด์ที่3เนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ที่ผมว่าน่าเป็นแบรนด์ที่หลายๆคนใฝ่ฝันนะครับที่มีชื่อว่า Pirelli นะครับ Pirelli เนี่ยเป็นยางที่ส่วนใหญ่ก็เป็นยางนำเข้ายาง EU นะครับหรือเป็นยางพวก UHP นะครับยาง UHP ก็คือยางพวก Lamborghini Ferrari หรือเป็นยางพวกแบบรถซุปเปอร์คาร์อะไรอย่างนี้นะครับ Pirelli เนี่ยก็แบ่งยางออกเป็นตั้งแต่ตัว P Zero P Zero Verde โอ้เยอะอะนะครับ P Zero Scorpion หลายตระกูลนะครับแต่ละตัวก็แตกต่างการใช้งานออกไปอีกทีหนึ่งนะครับผมต่อมานะครับจะขวัญใจสายนุ่มเงียบแล้วนะครับแบรนด์ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ที่ชื่อว่าโยโกฮาม่านะครับโยโกฮาม่าเนี่ยก็จะมีออกแบบยางเป็นพวก V52 Decibel AE นะครับหรือมันก็เป็นตัวซิ่งก็จะเป็นพวกตระกูล ED08 นะครับต่อมาเนี่ยนะครับแบรนด์ต่อมาก็คือเพื่อนของโยโกก็คือโตโยไทไม่ใช่โตโยต้านะครับโตโยไทนะครับโตโยไทเนี่ยผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็มี C1S AE5 เฮ้ยไม่ใช่ C1S TR1 นะครับแล้วก็ Pocket Sport นะครับมีหลายๆตัวก็ลองไปศึกษากันดูนะครับผมต่อมา ถึงไหนแล้ววะกู ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกต่อมาแบรนด์นี้นะครับแบรนด์นี้จะเป็นยางกึ่ง tier 1ไป tier 2เขาจะมีชื่อแบรนด์ชื่อว่า Continental ผมขอแยกเป็น tier 1แล้วกันเพราะว่า tier Continental เนี่ยจะมียางที่เขาเรียกว่ายาง EU หรือว่ายาง UHP ยางกลุ่ม Continental Europe นะครับก็คือยางนำเข้านั่นเองยางไอ้พวกนี้ก็ติดอยู่บน Benz MO Porsche หรืออะไรพวกนี้นะครับตัวเบนซ์ตัวนี้ก็จะมีคราวนี้ผมมาพูดถึง segment ที่ 2 หรือยางที่ tier 2 tier 2เนี่ยเป็นยางที่โหถ้ากูพูดชื่อนี่โคตรเยอะนะครับเพราะว่า tier 2เนี่ยเป็นยางที่หลายๆคนคุ้นหูตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายเลยแล้วกันนะครับผม tier 2เนี่ยนะครับต้องบอกก่อนเลยเมื่อกี้พูดมาแล้วมี Continental Continental ก็มี MC6 UC6 หรืออะไรอย่างนี้เดี๋ยวผมก็จะมาแตกให้เนาะรอบหน้าต่อมาแบรนด์ tier 2เนี่ยตัวต่อมาที่คนเริ่มจะรู้จักกันก็จะเป็นพวกเกาหลีเกาหลีเนี่ยก็จะมีคัมโฮคัมโฮก็จะคู่กับฮันคุกนะครับผมจะเอาไปติดกันเลยแล้วกันคัมโฮฮันคุกนะครับผมต่อมาเนี่ยก็จะเป็น อะไรอีกวะ tier 2ก็มีคัมโฮมีฮันคุก มีดันลอปนะครับดันลอปกับกู๊ดเยียก็อยู่ด้วยกันไปแล้วกันดันลอปกู๊ดเยียนะครับถ้าเป็นยางเกาหลีอีกตัวหนึ่งก็ Nexen นะครับ Nexen ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่เป็นยางเกาหลีเหมือนกันแล้วก็บางคนก็จะถ้าก็ทุกกู๊ดเยียแล้วบางคนก็จะไปเลือกดูตัว Falken Falken เนี่ยก็จะมีอีกตัวมี Falken Dunlop มันก็อยู่ด้วยกันนะครับ Falken Dunlop Goodyear 3แบรนด์เนี้ยนะครับ tier 2ต่อมาเนี่ยนะครับก็จะมี tier 3เนี่ยก็จะมีเมื่อกี้ก็ไปหมดแล้วเนาะเกาหลียางไทยบางแบรนด์เนี่ยนะครับก็จะตกอยู่ใน tier 3นะครับเพราะว่า tier 2เนี่ยคือผมนึกไม่ออกแล้วอะนะครับมา tier 3ก่อนแล้วกัน tier 3เนี่ยทุกคนน่าจะคุ้นหูกันนะครับ Maxxis Otani Deestone นะครับ Maxxis Otani Deestone Goodlight นะครับแล้วก็มีโอ้โหเยอะอะ มีอะไรอีกวะ Derium นะครับต่อมาเนี่ยจะเป็น tier 4 tier 4เนี่ยผมขอพูดง่ายๆแล้วก็คือพวกยางจีนจ๋าชื่อแบบไม่ขอพูดแล้วกันเดี๋ยวหาว่าผมว่าเขานะครับก็จะเป็นยางที่แบบเกิดมาแม่งไม่เคยได้ยินชื่อแต่เจือกมีคนใช้กันเยอะแล้วเราก็ได้ยินชื่อนะครับผมไม่พูดชื่อเดี๋ยวโดนด่านะครับก็ยางที่แม่ง made in China ไอ้ดอกที่เป็นลูกไฟดอกที่เป็นเส้นๆเบาๆเส้นน้อยๆเสียงดังๆอะไรพวกนี้คือผมจะบอกทุกคนเลยนะเว้ยว่าไอ้ยาง tier 4เนี่ยมันคือยางที่ทุกคนซื้อกันในราคาแบบขอบ15 4เส้น 4,000 5,000เนี่ยขอบ18 4เส้น 5,000 6,000 7,000 8,000มันมีแต่อย่างที่บอกแหละซื้อยางเนี่ยนะครับตั้งแต่พูดมาทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น tier 1ถึง tier 4ทุกคนฟังผมไว้นะเว้ยต่อให้มันจะซื้อยาง tier 1หรือ tier 4เนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องศึกษาคือยางเนี่ยนะครับยิ่งแพงยิ่งดียิ่งตรงโจทย์การใช้งานคือยางที่คุ้มค่าของคุณที่สุดนะครับคุณจะซื้อยางอะไรก็แล้วแต่ซื้อแล้วแม่งได้ใช้อ่ะไม่ได้ซื้อมาแล้วปีหนึ่งแล้วมึงทิ้งอ่ะนะครับฉะนั้นเนี่ยยางที่ดีต้องวิ่งได้จริงไม่ใช่ว่าดีแค่ 20,000 โลยางส่วนใหญ่มันจะดีแค่ 20,000 โลแต่ถ้าหลังจาก 20,000 โลอะไรยังอยู่ยังดีไอ้เหี้ยนั่นแหละเป็นแบรนด์ที่ดีนะครับฉะนั้นผมจะบอกทุกคนเลยว่ายางที่ดีคือคุณต้องใช้จนคุ้มคุ้มแล้วคุ้มจริงๆใช้แล้วกล้าวิ่งกล้าซัดกล้าขับไม่ใช่ซื้อไปเสร็จโหเหี้ยยางกูดังอย่างกับลูกปืนแตกวันหนึ่งลูกปืนแตกมึงยังไม่รู้ตัวเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ไหมนะครับแล้วบางทีเนี่ยไอ้ยางที่ดังแม่งควรจะเกาะถนนบางยี่ห้อแม่งดังไม่ว่าแข็งแก้การชกเด้งก็ไม่ได้เสือกมีปัญหาว่าแข็งบวมรีดน้ำไม่ได้อีกนั่นแหละคือปัญหาของมึงแล้วนะครับฉะนั้นก็เลยจะบอกทุกท่านว่าวันนี้นะครับผมสรุปยางให้ง่ายๆให้ฟังว่าจะซื้อยางตัวไหนก็แล้วแต่ควรศึกษาว่ายางแต่ละตัวเนี่ยมันเหมาะสำหรับคุณหรือเปล่าดอกยางมี comfort sport asymmetric slick semi slick ไปศึกษากันดูว่าตัวเองเหมาะสำหรับยางประเภทไหนนะครับผมก็หมดแล้วนะครับผมฝากร้านหน่อยนะครับร้านผมมี2สาขาสาขาแรกสาขาติวานนท์สาขาที่2สาขาบางใหญ่นะครับผมฝากถูกใจสาขาไหนเรียนเชิญสาขานั้นสวัสดีครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะ